พามารู้จักกับปลากุเลาเค็มค่ะ จากแหล่งกำเนิดราชาแห่งปลาเค็ม สินค้า GI ค่ะ ของดีอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งหนึ่งในผู้ผลิตปลากุเลาเค็มแบบดั้งเดิมของอำเภอตากใบค่ะ ก็คือแบรนด์กุเลาทองแม่แป้นตากใบค่ะ ที่สามารถสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างชื่อเสียงไปทั่วประเทศค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
นี่คืออำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่ที่แสงแรกของประเทศไทย พร้อมให้คุณได้สัมผัสในอรุณรุ่งของเช้าวันใหม่ ที่ตั้งวัดชวนทาราสิงเหที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยว แหล่งทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ และที่นี่ยังเป็นที่มาแหล่งกำเนิดราชาแห่งปลาเค็มอีกด้วยค่ะ
เกาะยาวก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งทำประมงซะส่วนใหญ่จะสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นของบรรพบุรุษมันเลยเป็นความเป็นมาว่าทำไมถึงมีการทำประมงแล้วมีการแปรรูปประมงเกิดขึ้นในอำเภอตากใบโดยเฉพาะปลากุเลาเค็ม กล้วยนะคะเป็นลูกสาวแม่แป้นนะคะชื่อปัญจพรพนเสนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกุเลาทองแม่แป้นตากใบค่ะของกล้วยจะเป็นรุ่นที่3แล้วค่ะเราทำมาตั้งแต่สมัยของคุณยายก็คืออาม่าตอนนี้อาม่าก็90 นิดๆแล้ว <laughs> ทำมา3รุ่นแล้วค่ะการทำปลากุเลาเค็มในตากใบเนี่ยเรามีมา100 กว่าปีแล้วด้วยภูมิปัญญาการถนอมอาหารของเราเนี่ยค่ะมันทำให้เนื้อปลากุเลาเค็มของตากใบเนี่ยมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์กระบวนการทำเลยเนี่ย1ปลาต้องสดนะคะไม่แช่น้ำแข็งแล้วก็ไม่แช่ยาปลาที่ทำมาเนี่ยต้องมีขนาดตั้งแต่40 เซนจนถึง60 เซนนะคะกระบวนการทำขอดเกล็ดควักไส้ต้องสะอาดต้องไม่มีไส้อยู่ด้านในและดึงไส้ออกมาให้ได้เยอะที่สุดจนไม่มีไส้อยู่ด้านในปลาเวลาเราหมักและตากขึ้นมาเนี่ยเลยจะมีกลิ่นที่หอมสะอาดเราใช้เกลือนะคะใช้เกลือหมักกับปลาซึ่งหลายคนถามว่าใส่ผงชูรสไหมใส่อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าให้มันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยค่ะเราใช้แค่เกลือสะอาดกับปลาแค่นั้นเลยเรานวดเพื่อให้เนื้อเขาเนี่ยติดกับหนังแล้วก็รสชาติจะถูกคลึงไปทั่วๆของตัวปลาเลยเวลาไปทอดเนื้อเขาก็จะฟูออกมาซึ่งต่างจากปลาที่อื่นแน่นอนไม่แข็งเป็นลิ่ม การตากเนี่ยเราจะไม่ได้ตากทิ้งไว้เพราะว่าถ้าเราตากทิ้งไว้มันจะแห้งไปเรื่อยมันจะไม่มีความชื้นเราจะตากสลับกับการอบมันเลยเป็นที่มาของกระบวนการตากอบนวด14แดดตากอบนวดทั้งหมด14แดดการห้อยหัวในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นการดึงน้ำให้ไหลลงได้รวดเร็วที่สุดแล้วเมื่อก่อนเราจะใช้วิธีการห่อกระดาษเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงวันเนี่ยมาหยอด สำหรับร้านกุเลาทองแม่แป้นตากใบนะคะ product ที่เป็น product หลักของเราก็คือปลากุเลาเค็มก็จะมีหลนปลากุเลาเค็มแกงไตปลากุเลาคั่วกับเนื้อปลาทูน่านะคะเป็นแกงแห้งแล้วก็มีกือโป๊ะปลากุเลาเค็มนะคะน้ำพริกปลากุเลาเค็มหยองปลากุเลาเค็มแล้วก็คั่วกลิ้งปลากุเลาเค็มของเราได้รับตรา GI เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีไทยเซเล็กอย.นะคะฮาลาลนะคะแล้วก็ในโรงงานการผลิตของเราเนี่ยเราใช้กระบวนการผลิตตามมาตรฐานของ GHPS นะคะหรือ GMP
สัมผัสรสชาติความอร่อยของกุเลาทองแม่แป้นตากใบ สินค้า GI จากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสได้ที่ห้างสรรพสินค้ากูเม่มาร์เก็ตบิ๊กซีสุไหงโกลก ออนไลน์พิมพ์ค้นหากุเลาทองแม่แป้นตากใบ slash ปลากุเลาเค็ม หรือโทร 0810889992 และ 0974659635 ค่ะ